ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองท่านแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ นี่พ่อบรรหารยังอยู่นั้นหลายสิ่งหลายอย่างได้กำเนิดเกิดขึ้นและได้แสดงที่น่าประทับใจและหลายท่านหลายคนนั้นยังได้เป็นนักกีฬาทีมชาติ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับและที่สำคัญคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกท่าน
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประธานในพิธีเปิดงานตรุษจีน
เชิญสัมผัสครับ
สว่างไสวแสงมงคล จงเสกสรร
โอ้นะครับตรุษจีนสุพรรณบุรีมหัศจรรย์ 17 ปีมังกรสวรรค์ที่ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตที่จะเสร็จวาระการถ่ายภาพ ขออนุญาตชื่นชมอีกสักครั้งนะครับกับทุกชุดเลยนะครับโดยเฉพาะ ความเป็นหญิงอันนี้ก็
เป็นอีกหนึ่งชุดการแสดงค่ะที่มี
เมื่อประกาศเมื่ออันเอาแล้วครับ นะฮะ